สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ ใบเตยหยิบ สามสิบ ประโยคขอบคุณชีวิต ที่สามารถใช้เพื่อเสริมพลังบวก สร้างความสุขในทุกๆวัน แนะนำให้เพื่อนๆเปิดฟังตอนเช้านะคะ ตื่นนอนนะคะ หลังจากตื่นนอนแล้วก็เปิดทิ้งไว้ แล้วก็สามารถที่จะทำกิจวัตรประจำวันของเราได้ปกติเลยนะคะ หรือคุณจะฟังก่อนนอนก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการขอบคุณชีวิตของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะ ขอบคุณชีวิตที่ให้ฉันมีโอกาสได้ตื่นขึ้นมาในวันนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณที่ได้มีลมหายใจและใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ขอบคุณที่วันนี้ฉันยังมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ฉันขอบคุณชีวิตที่ให้ฉันมีช่วงเวลาที่สวยงาม ขอบคุณที่ฉันมีโอกาสได้เรียนรู้และเติบโตในทุกวัน ฉันรู้สึกซาบซึ้งกับทุกประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ขอบคุณที่ฉันสามารถหาความสุขจากสิ่งเล็กๆรอบตัวได้ ฉันขอบคุณชีวิตที่ให้ฉันได้พบกับความสงบภายในจิตใจ ขอบคุณที่ฉันมีโอกาสได้รักและถูกรัก ฉันรู้สึกขอบคุณที่ฉันสามารถใช้ชีวิตตามแบบที่ฉันต้องการ ขอบคุณร่างกายของฉันที่ทำงานหนักเพื่อให้ฉันมีชีวิต ฉันขอบคุณสุขภาพของฉันที่ทำให้ฉันสามารถทำสิ่งต่างๆได้ ขอบคุณที่ฉันมีพลังและความแข็งแกร่งในการใช้ชีวิต ฉันรู้สึกขอบคุณที่ฉันสามารถเดิน วิ่ง และเคลื่อนไหวได้ ขอบคุณที่ฉันมีร่างกายที่สามารถฟื้นตัวและดูแลตัวเองได้ ฉันขอบคุณที่ฉันสามารถสัมผัส รับรู้ และเพลิดเพลินกับโลกนี้ ขอบคุณที่ฉันสามารถลิ้มรสอาหารอร่อยๆในทุกวัน ฉันรู้สึกขอบคุณที่ฉันสามารถมองเห็นความงามของโลกใบนี้ ขอบคุณที่ฉันสามารถได้ยินเสียงเพลงและเสียงธรรมชาติ และเสียงของคนที่ฉันรัก ฉันขอบคุณชีวิตที่ให้ฉันสามารถพักผ่อนและฟื้นฟูร่างกายได้ ขอบคุณที่ฉันมีครอบครัวที่รักและสนับสนุนฉัน ฉันขอบคุณเพื่อนแท้ที่อยู่เคียงข้างฉันเสมอ ขอบคุณที่ฉันมีโอกาสได้แบ่งปันความสุขกับคนรอบข้าง ฉันรู้สึกขอบคุณที่ฉันได้พบกับผู้คนที่มีความหมายในชีวิต ขอบคุณที่ฉันสามารถช่วยเหลือและสร้างรอยยิ้มให้กับผู้อื่น ฉันขอบคุณชีวิตที่ให้ฉันเรียนรู้จากทุกความสัมพันธ์ ขอบคุณที่ฉันได้รับความรักและความเมตตาจากคนรอบข้าง ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกการสนับสนุนที่ฉันได้รับ ขอบคุณที่ฉันมีโอกาสเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น ฉันขอบคุณที่ฉันสามารถให้ความรักและความเมตตาแก่ตัวเองและผู้อื่นได้ หากเพื่อนๆต้องการปรับให้เหมาะกับสถานการณ์เฉพาะนะคะ เช่นขอบคุณชีวิตในยามยากลำบาก ขอบคุณชีวิตในแง่ของความสำเร็จ เพื่อนๆก็สามารถปรับแปลงเปลี่ยนคำพูดได้เลยนะคะ ก็จบ สามสิบ ประโยคขอบคุณชีวิตของเราแล้วนะคะ ขอให้มีพลังจิตพลังใจที่เข้มแข็ง มีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตนะคะ เพื่อนๆสามารถเปิดฟังได้นะคะ ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน จะตอนเที่ยงหรือตอนไหน เปิดฟังได้ตลอดเลยค่ะ สามารถฟังซ้ำได้ด้วยนะคะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขค่ะ